สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ fluke1494 Channel นะฮะ วันนี้ผมจะมาดวลกับเคียวนะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเคียวห่างกับผม คะแนนเคียวห่างกับผมประมาณ 100,000 เลยนะ ประมาณ 100,000 เลยครับ แต่เคียวตัวนี้ได้พูดไว้ว่า เขาจะทำให้เลือดผม ถึง 50% ให้ได้ครับ เพราะว่า เขาเชื่อว่า เขาทำได้ครับผม ผมก็โอเค เดี๋ยวมาลองกัน อันนี้ก็สู้กันอยู่นะฮะ เพื่อนๆก็ดูเลยฮะ เคียวเป็นตัวที่ตีแรงมากนะ ห่างกันแสนคะแนนแต่เขาตีผมได้ประมาณนี้นี่คือ ถือว่าโหดมากนะ ผมก็ต้องหายตัวตลอดครับ มันก็แยกร่างตลอด ผมก็ไม่รู้ตัวไหนตัวจริงฮะเคียว นี่ครับ ผมระเบิดมาแล้วครับ อ่าฮะ ใส่ skill แล้ว โอ้โห ผมใส่ skill ผิดตัวเลยนะตะกี้เห็นไหม ผมยิงผิดตัวเลยนะ โอ้โห ดู ผมก็พยายามทำตัวทองตลอดเวลานะครับ ไอ้เส้นม่วงๆของเคียวอะครับ มันจะทำให้ผมติดมึนได้เลยนะ ถ้ามันลิงก์ผมเกิน 5 วิมั้ง ผมจะติดมึนนะครับ อันนั้นตัวปลอมอะเห็นไหม ฝั่งซ้ายนั่นไงตัวจริงโผล่มาละ แยกร่างได้มึนตึบมากอะ งงมาก โอ้โห ดันมาโดนระเบิดผมเต็มๆครับ จังหวะนี้ แต่ก็ต้องพูดได้ว่า ห่างกันแสนนึงแต่ทำเลือดผมได้ขนาดนี้ถือว่าโหดนะครับ โหดมาก โอเคครับ เดี๋ยวมาดูรอบ2นะ รอบ2รู้สึกว่าเขาจะเล่นดีขึ้นนะ ผมรู้สึกได้เลยนะ เห็นไหม เห็นไหม เขาหายไปเลยนะ มาแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ จังหวะนี้ โอ้โห เหมือนเปิดอันติอะ เหมือนเอาจริง <laughs> ยิงแทบไม่ได้เลยครับ งงครับ ผมก็ต้องหายตัวเล่นกับเขาเหมือนกัน นี่ครับ ลิงก์ผมอีกแล้ว ตัวปลอมครับ ตะกี้เห็นไหม เป็นตัวปลอมนะ ตัวจริงโผล่มาตรงนี้ครับ เอางงเลยฮะ ตัวไหนตัวจริงตัวปลอมครับ <laughs> โอ้ย โอ้ย เขาทำ damage ได้ ช็อตนี้นี่ ช่วงที่เคียวมันฟาดอะ คือเป็น damage ที่แรงมากนะคุณ เตือนไว้ก่อนนะครับ จะตายแล้วครับ จะตายแล้วครับ หายไปไหนครับ โอ้โห โผล่มาจังหวะนี้ นี่ฮะ ผมให้เขา แมตช์นี้ผมให้เขาชนะนะ เพราะว่ามันก็ 50% นะครับ เอาจริงๆ 50% เลย ผมพยายามหาเคียวที่เรตติ้งเท่ากันแล้วนะ แต่มีแต่คน AFK ครับ พวกเรตติ้งสูงๆชอบ AFK กันเยอะฮะ ไม่ค่อยเข้ามาเล่นเลยครับ ผมก็เลยลองให้เขามาดวลนะ ถ้าเขาทำเลือดผม 50% ได้ผมก็ยอมแพ้นะ ก็คิดว่าชนะ 1 แพ้ 1 ครับ รอบนี้ รอบ2เขาเล่นดีกว่ารอบแรกนะ โอเค แล้วผมก็ต้องไปแล้วครับ เหมือนไม่ว่างแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะอัดคลิปผมสู้กับเคียวมาให้ดูอีกนะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูคร่าวๆไปก่อนเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม